ผมเคยเป็นคนคนหนึ่งที่เรียนไม่เก่งครับผม อ่านเท่าไหร่ผมก็ไม่เข้าใจ เรียนเท่าไหร่เนี่ยผมก็จำไม่ได้ครับผม แถมคะแนนสอบของผมก็ไม่ค่อยดีอยู่ช่วงหนึ่งครับ แต่พอเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ ผมก็ได้ลองกลับมานั่งทบทวนและคิดกับตัวเองดูนะครับ แล้วก็ลองศึกษาดูว่าเพื่อนๆแต่ละคนของผมเนี่ยที่เขาเรียนเก่งและได้คะแนนเยอะๆกันเนี่ยเขาทำอะไร เขาอ่านหนังสือยังไง และเขาวางตัวแบบไหนครับ ผมก็เลยได้ข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับมันมีนิสัยอยู่ 7 ข้อที่เราควรแก้โดยด่วนนะครับผมถ้าเราอยากเป็นคนที่เรียนเก่ง แต่ท่านเพื่อนคนไหนดูคลิปนี้จนจบนะครับและแก้ครบทุก 7 นิสัยเนี่ยครับผมรับรองได้เลยว่าคุณจะเรียนเก่งแน่นอนครับและนิสัยข้อแรกที่เราควรแก้เลยนะครับก็คือการได้ยินแต่ไม่ได้ฟัง การได้ยินนะครับผมเป็นการที่เวลาอาจารย์พูดอะไรสักอย่างมาเนี่ยครับผมเราได้ยินและเรารับรู้สิ่งที่อาจารย์พูดนะครับอาจจะจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอันนั้นไม่เป็นไรครับผมแต่ภาพรวมมันเนี่ยก็คือการที่เรารับรู้สิ่งที่อาจารย์พูด แต่ไม่ได้นำรายละเอียดต่างๆ มาเชื่อมโยงกัน และไม่ได้นำข้อมูลที่อาจารย์ให้มานะครับไปคิดต่อยอด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ สมมุติอาจารย์ขึ้นไปพูดหน้าห้องเกี่ยวเรื่องงานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตันหรือ Boston Tea Party ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในปี 1773 ครับ เหตุการณ์นี้นะครับผมก็คือมีชาวอเมริกันทั้งหมด 150 คน เขาได้บุกขึ้นไปบนเรือที่ขนส่งสินค้าของชาวอังกฤษนะครับผมทั้งหมด 3 ลำ โดยขณะนั้นเนี่ยเขาได้แต่งตัวเป็นชาวอินเดียแดงครับผมหรือว่าอเมริกันพื้นเมือง และพอทำแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยครับพอเขาขึ้นไปบนเรือสำราญได้แล้วเนี่ยครับเขาก็ทิ้งพวกชาแล้วก็สินค้าต่างๆ ลงทะเลไปหมดเลยครับผม เหตุการณ์นี้ก็เลยได้ชื่อว่า The Boston Tea Party ครับผม พอเหตุการณ์นี้เสร็จเนี่ยครับชาวอเมริกันเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าสาเหตุที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอยากต่อต้านการร่างกฎหมายใหม่และความไม่เป็นธรรมในกฎหมายนั้นนะครับผมที่ชื่อว่า Tea Act ที่ชาวอังกฤษพยายามจะร่างให้มันผ่านนะครับผมในปี 1773 และมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเก็บภาษีเรื่องน้ำชาอะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมก็เลยเขาได้จัดการทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และถ้าเราได้ยินเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผมในห้องเราคงจะคิดว่าพวกชาวอเมริกันเหล่านั้นเนี่ยเขาหัวรุนแรงพอสมควรเลยเนาะแล้วเขาต้องทำถึงขั้นบุกขึ้นเรือแล้วก็ไปทิ้งสินค้าที่ค่อนข้างจะมีราคาในสมัยนั้นมากๆเลย ซึ่งมันไม่ใช่การกระทำที่น่ารักสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราได้ฟังเหตุการณ์นี้และตั้งใจฟังจริงๆและนำรายละเอียดต่างๆผมไปเชื่อมโยงกันให้เราเข้าใจภาพรวมมากขึ้น เราจะเข้าใจว่าเหตุการณ์เลี้ยงน้ำชาที่บอสตันเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่พวกหัวรุนแรงทั้งหมด 150 คนขึ้นไปบนเรือ แล้วก็เทชาทิ้งลงทะเลเพียงเท่านั้นครับ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันเนี่ยครับเขาเหลือทนแล้วว่ากับการที่โดนอังกฤษปกครองพวกเขา แล้วก็ปกครองอย่างไม่เป็นธรรม เหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการต่อต้านครับผม และพอเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นปุ๊บนะครับผม หลาย ๆ อย่างก็เกิดขึ้นเป็น domino effect ครับผม อเมริกันเนี่ยเริ่มต่อต้านอังกฤษมากขึ้น อังกฤษเริ่มร่างกฎหมายต่าง ๆ ที่กดขี่พวกอเมริกันมากขึ้นเพื่อควบคุมพวกเขาครับผม และในที่สุดเนี่ยก็เกิดสงครามปฏิวัติอเมริกันหรือ American Revolutionary War ครับผม เนี่ยครับผมถ้ามองภาพรวมและเข้าใจเนื้อหาจริงๆ และตั้งใจฟังในห้องนะครับ เราสามารถนำข้อมูลที่อาจารย์ให้มาเท่านั้นเนี่ยครับมาคิดต่อได้ขนาดนี้เลยครับผม แล้วลองนึกดูครับผมว่าถ้าสมมติเนี่ยอาจารย์พูดถึงเนื้อหาอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นวิชาคณิตวิทย์หรือวิชาอื่นๆที่ไม่ใช่สังคมแบบนี้นะครับแล้วเราสามารถเชื่อมโยงเนื้อหาได้แบบนี้เนี่ยเราจะเข้าใจมันมากขนาดไหนครับ และวิธีที่ผมใช้ฝึกในการฟังเนื้อหาต่างๆในห้องเรียนนะครับก็คือการจดโน้ตแต่บังคับให้ตัวเองจดโน้ตให้น้อยลงครับผมเพราะถ้าผมจดน้อยเท่าไหร่เนี่ยครับผมมันแปลว่ายิ่งอาจารย์ให้ข้อมูลมาเยอะแต่ผมจดน้อย ผมก็ต้องใช้เวลาในการฟังทำความเข้าใจแล้วก็จับใจความสำคัญครับผมแล้วก็จดเฉพาะจุดที่มีความสำคัญมากๆเท่านั้นครับอย่าง The Boston Tea Party เนี่ยผมอาจจะจดไปว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะว่าอเมริกันเนี่ยต่อต้านกับอังกฤษและต่อต้านอังกฤษยังไงอาจจะโน้ตไปด้วยซ้ำว่าการแต่งตัวเป็นอินเดียแดงเนี่ยอาจจะเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านว่าชาวพื้นเมืองอินเดียแดงเนี่ยไม่พอใจกับการที่อังกฤษหรือว่าฝั่งยุโรปเนี่ยครับมายึดอาณานิคมตัวเองไปครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมอาจจะจดมากกว่านั้นนิดหน่อยแต่หลักๆนะครับก็คืออยากจะย่อทุกอย่างให้สั้นที่สุดครับผมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลทุกอย่างก่อนที่จะจดมันลงไปครับผมดูว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นขนาดไหนและอีก trick นึงที่ผมชอบใช้ครับผมเวลาทำ active recall หรือว่าเขียนเป็นคำถามแล้วก็ฝึกตอบด้วยตัวเองนะครับผมจะชอบจดเป็นคำถามที่เริ่มต้นด้วยคำว่าทำไมครับผมเพราะมันจะบังคับให้ตัวผมเนี่ยต้องอธิบายหลายๆอย่างและนำข้อมูลหลายๆอย่างรายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ยมาเชื่อมโยงกันแล้วก็ร้อยให้เป็นเรื่องราวและอธิบายให้มันรู้เรื่องครับผมถ้าแบบนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันช่วยให้ผมสามารถเข้าใจเนื้อหาต่างๆได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องการตั้งใจฟังในห้องเรียนหรือบางทีอาจจะเป็นการที่อาจารย์พูดมาแล้วก็จับใจความสำคัญไม่ได้หรืออธิบายเนื้อหาแล้วมันไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้นนะครับลองวิธีที่ผมใช้ดูได้นะครับผมรับรองว่ามันน่าจะ work ครับผมถ้าทำไปเรื่อยๆนะครับและนิสัยที่2ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยควรเลิกนะครับก็คือการที่เวลาเราเรียนอะไรสักอย่างไปแล้วเนี่ยครับและเราไม่ได้นำเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยไปเชื่อมโยงกันให้เราเข้าใจมันมากขึ้นถ้าลองนึกดูนะครับผมคิดว่าการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นการที่เราแค่นั่งท่องสูตรไปนั่งจำคำตอบแล้วก็จำเนื้อหาต่างๆครับผมโดยที่เราไม่ได้เข้าใจมันจริงๆแล้วก็เข้าห้องสอบไปทำข้อสอบครับผมเพราะถึงแม้เราได้คะแนนดีนะครับผมเราไม่ได้เข้าใจเนื้อหาจริงๆครับและผมรู้สึกว่าแบบนี้เนี่ยมันเป็นการที่เราละเลยการศึกษาตัวเราเองครับผมการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยควรจะเป็นการเรียนที่เรานำเนื้อหาทั้งหมดข้อมูลทุกอย่างที่เราเรียนนะครับมาลองทำความเข้าใจดูคะแนนสอบออกมาเป็นยังไงไม่เป็นไรครับผมขอให้ผ่านเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ก็พอแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้กลับไปเนี่ยก็คือการที่เราสามารถทำความเข้าใจเนื้อหาทุกอย่างและนำมันไปปรับใช้ชีวิตประจำวันเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่เราเจอในชีวิตได้ครับผมอันนั้นนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดประสงค์การศึกษาจริงๆครับดังนั้นเนี่ยครับผมเลยอยากให้ทุกคนลองปรับมุมมองนิดนึงครับผมลองคิดดูว่าเนื้อหาทุกอย่างที่เราเรียนนะครับสามารถถูกนำไปเชื่อมโยงกับเนื้อหาอื่นๆที่ทำให้เราเห็นภาพรวมมันที่ใหญ่ขึ้นได้ครับถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพเนี่ยก็คือสมมติอาจารย์อยู่หน้าห้องสอนเราเรื่องการสังเคราะห์แสงหรือ photosynthesis คนปกตินะครับผมก็จะคิดว่าอ๋อ photosynthesis หรือการสังเคราะห์แสงเนี่ยก็เป็นการที่พืชเนี่ยได้แสงแดดแสงแดดมาที่คลอโรฟิลล์ปุ๊บคลอโรฟิลล์ก็ทำให้เกิดกระบวนการต่างๆแล้วก็สร้างน้ำตาลออกมาให้พืชและสูตรมันก็ประมาณนี้แล้วก็จำสูตรไปครับผมอันนั้นเนี่ยผมเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่จะได้ยินเวลาที่อาจารย์สอนในห้องแต่คนที่เรียนเก่งนะครับผมตามที่ผมสังเกตดูนะครับเขาจะมองว่าอ๋อ photosynthesis การสังเคราะห์แสงเนี่ยก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญ กระบวนการมันก็คือเป็นแสงมาที่คลอโรฟิลล์แล้วก็สร้างน้ำตาลให้พืชแล้วก็มีเมตาบอลิซึมต่างๆมากมาย แต่ต้องเข้าใจว่ามันก็เชื่อมโยงกับเมตาบอลิซึมต่างๆ และการแลกเปลี่ยนพลังงานต่างๆในระบบนิเวศด้วย ยกตัวอย่างให้เห็นก็คือแบบ carbon cycle อะไรแบบนี้ หรือ aerobic respiration ซึ่งเป็นการสร้างพลังงานต่างๆในร่างกายของพืชครับผม แต่คนที่เรียนเก่งเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อ photosynthesis การสังเคราะห์แสงเนี่ยก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญต่อการมีชีวิตของพืช และกระบวนการนี้ครับผมก็ทำให้พืชเนี่ยสามารถสร้างน้ำตาลได้ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยมันก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับเมตาบอลิซึมต่างๆ อย่าง carbon cycle respiration ต่างๆของพืช และบางทีอาจจะเชื่อมโยงกับการแลกเปลี่ยนพลังงานในระบบนิเวศด้วยครับผม เพราะว่ามันเป็นการที่พืชเนี่ยรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ครับผมทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมีพลังงานจากแสงอาทิตย์เข้ามา แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้รับพลังงานครับผม อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับผม อันนี้คือเป็นมุมมองของคนที่เรียนเก่งที่ผมสังเกตว่าเขาทำกันนะครับนิสัยข้อที่ 3 ผมคือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมว่าการอ่านหนังสือที่ดีเนี่ยควรจะสนุกแต่ไม่สบายครับผมคือการอ่านหนังสือเนี่ยมันควรจะสนุกครับผม เราอาจจะฟังเพลงไปด้วยก็ได้ อ่านหนังสือกับเพื่อน หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ช่วยให้เราเรียนรู้เนื้อหาได้เร็วขึ้นครับผมอาจจะเป็น flashcard หรือทำข้อสอบซ้อมก็ได้ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยมี preference หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัดแตกต่างกันออกไปครับแต่การติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันอาจจะช่วยทุกคนเนี่ยสามารถติวเนื้อหาเยอะๆและจำได้ภายในเวลาอันสั้นๆนะครับแต่สิ่งที่แลกมาด้วยนะครับก็คือความเหนื่อยการใช้เทคนิคการติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพนะครับไม่มีเทคนิคไหนเลยครับผมที่มันไม่เหนื่อย ซึ่งวิธีที่ผมชอบติวนะครับก็คือการที่ผมจะนำสไลด์ที่เรียนในห้องเรียน หรือว่าชีตต่างๆที่อาจารย์ส่งเป็นไฟล์ดิจิตัลนะครับมาใส่ใน UPDF ครับผมซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้เป็น AI ตัวอื่นก็ได้แบบ Perplexity ChatGPT 4o อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับแต่วิธีที่ผมชอบใช้เนี่ยคืออัปโหลดมาในนี้ครับเพราะผมเนี่ยไม่อยากเสียเวลาอ่านเนื้อหาเองทั้งหมดใหม่ แล้วก็เข้าไปตรงที่ UPDF AI ครับผม และตอนแรกเนี่ยมันจะ generate นี้ให้แบบ auto ก็คือเหมือนสรุปเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นอะไรบ้าง แต่หลายครั้งเนี่ยผมมันชอบสรุปมามากเกินจำเป็น สิ่งที่ผมชอบทำก็คือผมอยากบอกว่า "Can you summarize all topics that have clinical correlation and will be tested in Chulalongkorn University Medical School?" ผมชอบพิมพ์ไปประมาณนี้นะครับผมก็คือเหมือนคล้ายๆ scope down หน่อย แทนที่ผมต้องไปจำเนื้อหาทุกอย่างแล้วให้มันสรุปเนื้อหาทุกอย่างให้นะครับผมอยากจะให้มันสรุปเฉพาะเนื้อหาที่มีความสำคัญทางคลินิก หรือว่ามีความสำคัญในทางการ apply ครับผมเพราะว่าข้อสอบหลายอย่างที่ผมทำที่คณะเนี่ยเนื้อหาที่เขาออกสอบเนี่ยเป็นเนื้อหาเรื่องการเน้น apply ก็เลยจะ scope ออกมาครับผมบอกว่าเนื้อหาที่จำเป็นเนี่ยมันใช้ยังไง หรือถ้าบางทีถ้าทำแบบนี้ครับผมแล้วยังไม่เห็นภาพ สิ่งที่ผมชอบทำอีกแบบหนึ่งก็คือกดตรงปุ่มนี้ครับผม guess you want to do นะครับกดปุ๊บแล้วก็ให้เขาทำเป็น mind map ขึ้นมาครับผมแบบนี้ แล้วก็กด go เพราะว่าทำเป็น mind map เนี่ยอีกสิ่งที่ทำให้ผมเห็นก็คือผมจะเห็นว่าเนื้อหาแต่ละเนื้อหาเนี่ยครับผมมันเชื่อมโยงกันยังไง หลาย ๆ อย่างอันไหนเป็นหัวข้อหลักหัวข้อย่อยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวรอมัน generate แป๊บหนึ่งนะครับพอมัน generate เสร็จเนี่ยเราก็สามารถซูมเข้าซูมออกดูได้ตามใจชอบเลยครับผมและบางทีนะผมเนื้อหาที่มันทำมันเป็น mind map เนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจเนื้อหาขึ้นได้จริง ๆ ครับเนี่ยครับแล้วพอ generate เสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเราสามารถซูมเข้าซูมออกเลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติเราขยายตรงนี้ขึ้นปุ๊บแบบนี้เราก็ปรับตรงนี้ และทำให้เราสามารถซูมเข้าซูมออกและเห็นชัดขึ้นกว่าเดิมได้ครับผม อย่างนี้ครับก็เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย gallbladder consists of three main parts ก็คือมี fundus body neck อะไรพวกนี้ครับผม ซึ่งมันก็เป็น ส่วนที่เขาสรุปคร่าวๆมาจากในสไลด์นะครับ และหลังจากที่ผมทำสิ่งเหล่านี้เสร็จนะครับ สิ่งต่อมาที่ผมชอบทำเนี่ยก็คือชอบให้ AI เนี่ยมัน generate คำถามมาให้ผมตอบครับผม เพื่อฝึกเป็นสิ่งที่เรียกว่า active recall เพราะมันเป็นเทคนิคการติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพ และมันจะช่วยให้ผมสามารถติวหนังสือได้เร็วขึ้นครับผม วิธีที่ผมทำเนี่ยก็คือผมจะมี prompt เตรียมไว้ครับผม ซึ่ง prompt นี้เนี่ยผมใช้เวลาแต่งมานานพอสมควรแล้วครับผม prompt นี้เขาจะบอกไว้ว่าเหมือนเปรียบเสมือนว่า AI เนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนที่คณะแพทย์จุฬาของผม แล้วก็อยากให้เขา generate คำถามที่เป็น USMLE style ซึ่งข้อสอบ USMLE เนี่ยเป็นข้อสอบที่เน้นการทดสอบความรู้ที่จะมาใช้ประยุกต์ แล้วก็ใช้รักษาคนจริงๆครับผม แล้วก็ไฮไลท์ว่า clinical correlation หรือความเชื่อมโยงทางคลินิกอันไหนเนี่ยสำคัญ และข้อมูลอื่นๆ ที่มีความสำคัญให้ผมเนี่ยทำเป็น active recall question หรือเป็นคำถามแล้วก็ฝึกตอบครับผม แล้วก็ให้เริ่มจากการสร้างคำถามมา 5 คำถาม ผมจะได้ดูก่อนว่าคำถามที่มันสร้างมาเนี่ยโอเคหรือไม่โอเคยังไง แล้วก็แต่ง prompt ไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งพอกดไปปุ๊บนะฮะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็น Perplexity หรือ ChatGPT 4o อะไรพวกนี้เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ขอเป็น AI ที่สามารถอัปโหลดไฟล์แบบนี้ได้ครับ ตัว AI จะได้รู้ว่าคำถามทั้งหมดและเนื้อหาทั้งหมดที่ต้อง cover เนี่ยมันเกี่ยวกับมี scope เท่าไหน และเนื้อหาที่อาจารย์สอนเนี่ยมีอะไรบ้างครับนี่ครับผมแล้วพอ generate คำถามออกมาเนี่ยผมก็มักจะลองอ่านดูครับผมว่าอันไหนดีอันไหนโอเคไม่โอเค แล้วผมชอบทำแบบนี้ครับผมจนทำไปครบประมาณ 100-200 ข้อ หรือถ้าบางทีไม่ถึง 100-200 ข้อเนี่ยครับก็ทำจนกว่า AI เนี่ยจะเริ่ม generate คำถามซ้ำๆมาให้เราแล้วครับผมถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยเขาแปลว่าเราจำเนื้อหาที่สำคัญสำคัญเนี่ยได้ประมาณหนึ่งแล้วครับและหัวข้อไหนเนี่ยหรือว่าคำถามไหนที่ผมชอบเนี่ยครับผมว่ามักจะ copy แบบนี้ฮะแล้วก็เอาไปใส่แอปที่ทำ flashcard ต่างๆ อย่างที่ผมชอบใช้เนี่ยก็จะเป็น Anki ครับผมแบบนี้ ก็กด create deck ไป อาจจะตั้งชื่อว่า test แบบนี้ก็ได้ฮะแล้วก็ add เข้าไป แล้วตรงนี้ครับผมก็คือกดใส่คำถามเข้าไปครับผม และ back ก็จะเป็นคำตอบครับผม อย่างอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ แต่เดี๋ยวผมแปะ A B C D เข้าไปด้วยเนี่ยครับผมทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วก็ลองจัดหน้าให้มันสวยๆดูครับผมจะเป็นตรงนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วก็กด add เข้าไปครับผม แล้วเวลาที่เราฝึกทำโจทย์นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูฮะแล้วก็กด study now มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับผม แล้วเราก็ลองตอบดูผมว่าคำถามนี้เนี่ยตอบ A B C หรือ D แล้วก็ลองกดตอบดู ตอบไปปุ๊บเนี่ยครับถ้าสมมติตอบถูกก็กดตรง good หรือ easy ตรงนี้ครับ แต่ถ้าตอบผิดก็กด again หรือว่า hard ครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ และในเนี้ยก็จะมีฟังก์ชันเรื่อง space repetition ให้ด้วยครับ ซึ่งคือถ้ายิ่งเราตอบคำถามเดิมเนี่ยถูกซ้ำมากเท่าไหร่ กว่าเราจะต้องติวมันอีกทีนะครับผมก็ถูกระยะเวลายืดออกไปเยอะเลยครับ และในนี้ครับผมก็มีฟังก์ชัน space repetition build เข้าไปด้วยครับผม ก็คือถ้าสมมติเราตอบคำถามเดิมซ้ำๆเนี่ยครับผมตอบถูกซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปเท่าไหร่นะครับยิ่งตอบถูกเยอะ ระยะเวลากว่าการนั้นเนี่ยจะกลับมาให้เราติวนะครับผมก็นานยิ่งขึ้นครับบางทีอาจจะเริ่มจาก 10 นาทีเสร็จแล้วอาจจะเป็น 4 วันอะไรแบบนี้ก็ได้ครับพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติเราจำอันไหนได้ครับผมและจำได้จริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องติวมันทุกวันก็ได้ครับผมอาจจะติวมันเดือนละครั้งก็ได้ครับผมถ้าเราจำมันได้จริงๆ และผมขอเสริมเพิ่มนิดนึงครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ย UPDF คุณสามารถถ้าใช้ในพวก iPhone iPad อะไรพวกนี้นะครับและมีปากกาแบบนี้เนี่ยคุณสามารถตกแต่งไฟล์ได้ด้วยครับผมก็คือขีดเขียนไปมาตรงไหนที่อยากเขียน อาจจะเป็นไฮไลท์โน้ตบางจุดที่รู้สึกว่าสำคัญก็ได้ครับผมหรือบางทีผมถ้าคุณอยากแปะรูปอะไรพวกนี้ก็สามารถเพิ่มได้เช่นกันครับและเขาก็จะมีฟังก์ชันพวกสแตมป์สติกเกอร์อะไรพวกนี้ให้คุณใช้ได้เหมือนกันครับหรือบางทีถ้าคุณอยากเซ็นเอกสารเนี่ยก็สามารถใช้ตรงนี้เพื่อเป็นลายเซ็นได้ครับผมแบบนี้ครับก็คือเซ็นไปเลยก็ได้ แล้วก็กด แล้วก็ save ไปก็ได้ครับ แล้วก็ไปแปะตรงไหนก็ได้ที่เราอยากแปะครับ และถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยสนใจอยากใช้ UPDF นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใน description ได้ครับ เพื่อลองใช้ แล้วก็ถ้าสนใจจริงๆ และอยากใช้จริงๆเนี่ย ก็สามารถสมัครกับเขาได้ครับ เพราะว่าเขาจะมีส่วนลดพิเศษอยู่ครับ ถ้ามาจาก channel Nerdy Nut ครับ หรือถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยไม่ได้ชอบวิธีการใช้ Active Recall แบบ Anki หรือว่าแอป Flashcard อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะลองการที่เราเอาคำถามพวกนั้นเนี่ยเก็บไว้ในโทรศัพท์เราจดไปในโน้ตก็ได้ครับ แล้วพอมาเจอเพื่อนเนี่ยก็ผลัดคำถามแล้วก็ตอบครับผม จนทุกคนเนี่ยสามารถจำเนื้อหาทุกอย่างได้ครับ เพราะทำแบบนั้นเนี่ยก็ได้ผลเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดเราติวไปเรื่อยๆครับผมเรารู้สึกว่าอยากยอมแพ้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนลองคิดแบบนี้ดูครับ การที่เราเจอเนื้อหายากๆเนี่ยแล้วเข้าใจไม่ค่อยได้ หรือว่าจำไม่ได้ครับผมเพราะเนื้อหารายละเอียดมันเยอะเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับผมเองเนี่ยผมตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ประถมนะครับจนตอนนี้เนี่ยอยู่ปี 1 ปี 2 อะไรพวกนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนนั้นเหมือนเดิมเลยครับเนื้อหาเนี่ยก็มีหลายอย่างที่ผมไม่เข้าใจไปเรียนทุกวันกลับมาผมก็ปวดหัวทุกวันเลยครับผมเพราะว่าเนื้อหามันเยอะรายละเอียดมันยากแถมมันต้องจำทุกอย่างให้ได้ด้วยครับแต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังเป็นคนที่เรียนเก่งขึ้นแล้ว และเราไม่ได้ยอมแพ้ต่ออุปสรรคการเรียนต่างๆครับผมถ้าทุกคนเนี่ยสามารถต่อสู้อดทนฝ่าฟันไปได้นะครับและโฟกัสที่เนื้อหาที่เราอ่อนแล้วก็ติวหนังสือไปเรื่อยๆจนเราจำมันได้นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไม่เหลือเนื้อหาที่เราอ่อนแล้วครับผมเพราะเราตั้งใจอ่านหนังสือทุกอย่างและจำมาได้ทุกอย่างแล้ว เราผ่านจุดที่เราเหนื่อยมาแล้วครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าอยากยอมแพ้ไม่อยากอ่านหนังสือต่อลองคิดแบบนี้ดูนะครับลองโฟกัสจุดที่เราอ่อน และทำให้มันเป็นจุดแข็งของเราครับผมทำแบบนั้นพอวันสอบมาปุ๊บก็สบายครับผมทำได้ทุกอย่างเลยนิสัยข้อที่ 4 ผมคิดว่าเราทุกคนควรเลิกนะครับก็คืออย่าเยอะจนเกินไปครับผมคือหลายคนครับเวลาติวหนังสือเนี่ยชอบเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องการจัดตารางยังไงให้เป๊ะ การวาดโน้ตและจัดระเบียบตัวอักษรยังไงให้มันสวย หรือว่าเราจะใช้เทคนิคการเรียนอะไรดี ต้องจับเวลาให้เป๊ะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราเคยอ่านมาเจออะไรแบบนี้ครับ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการทำแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราอ่านหนังสือได้ดีขึ้นครับ คือถึงแม้ว่าใน channel นี้เนี่ยผมจะพูดถึงเทคนิคการติวมาเยอะมากมายเลยนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าวิธีการใช้แต่ละเทคนิคเนี่ยต้องใช้แอปพลิเคชันอะไร ต้องจับเวลาเท่าไหร่อะไรแบบนี้ แต่บางทีผมการที่เราไปยึดติดกับมันมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราติวหนังสือได้น้อยกว่าปกติเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างคืออาจจะเป็นเทคนิค The Pomodoro Technique ครับ ซึ่งเทคนิคนี้ครับผมเขาบอกว่าให้เราทำงานหรือว่าอ่านหนังสือ 25 นาที เสร็จแล้วพัก 5 นาที แล้วทำแบบนั้นวนไป 3 รอบครับผมจนเขาจะให้เราพักครึ่งชั่วโมงครับ ซึ่งหลักการแบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นหลักการที่หลายคนชอบยึดติดครับผม ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามจะอ่านหนังสือแค่ 25 นาที ซึ่งบางทีแล้วนะครับผมพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอาจจะทำไปสัก cycle 1หรือ2 cycle นะครับผมเราจะรู้สึกว่าเราอยากอ่านหนังสือนานกว่า 25 นาทีครับ ซึ่งพอถึงจุดนั้นเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับ Pomodoro Technique นะครับที่ต้องอ่านหนังสือแค่ 25 นาที อาจจะเปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือครึ่งชั่วโมง 40 นาที หรืออาจจะเป็นครั้งละ1-2 ชั่วโมงเลยก็ได้ครับผมแล้วแต่เราชอบครับ อยากให้ระบบการอ่านหนังสือของเราหรือว่าเทคนิคการอ่านหนังสือเราเนี่ยเป็นตัวรั้งเราไม่ให้เราอ่านหนังสือมากขึ้นครับผมหรือพยายามมากขึ้น ลองหาจุดที่มัน balance ดูครับผมเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราหาจุดที่ balance ระหว่างการที่เรายึดติดระบบการเรียนหนังสือของเราเนี่ยครับกับตัวของเราเองและสิ่งที่เราอยากทำได้เนี่ยเมื่อนั้นนะครับ ความ productive ที่มากที่สุด และการเรียนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยจะเกิดขึ้นครับ นิสัยข้อที่ 5 ที่ควรจะแก้นะครับก็คือการที่เราให้ความคิดของคนอื่นๆ หรือตัวคนอื่นๆเนี่ยมาตัดสินความสามารถของตัวเราเองครับผมลองนึกดูสิครับผมว่าครั้งสุดท้ายที่เราถามคำถามอาจารย์ในห้องเนี่ยเรารู้สึกยังไง อาจจะรู้สึกกังวลก็ได้ครับผมว่าคนข้างเราเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ยมองว่าเราโง่หรือเปล่า หรืออาจจะคิดว่าอาจารย์เนี่ยตัดสินว่าเราไม่ได้ตั้งใจฟังเขาหรือเปล่า ซึ่งความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยผมเข้าใจดีมากๆผม เพราะมันเป็นความรู้สึกที่ปกติมากๆ และผมเองเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรียนอยู่ในห้องเรียนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยฉลาดกว่าผมมากๆเลยครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยผมสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเราทุกคนควรยอมรับและทำความเข้าใจให้ได้เนี่ยก็คือ เวลาที่เราจะเรียนรู้อะไรสักอย่างนะครับ step แรกเนี่ยคือการยอมรับว่าเราไม่รู้ครับผม แล้วก็เข้าใจว่าการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ทำให้ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยรู้สึกเปราะบางได้ครับผม แต่ไม่ว่ารู้สึกเปราะบางแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องไม่ให้ความคิดคนอื่นๆเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นมีอคติต่อตัวเราเนี่ยมาตัดสินว่าเราทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับผมความคิดของคนส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะอยู่ในหัวเราแหละครับผม คนส่วนใหญ่เขาไม่มานั่งตัดสินเราไม่ได้มาคิดอะไรขนาดนั้นกับเราหรอกครับผม มันเป็นแค่ความคิดของตัวเรากับตัวเราเองครับ step แรกที่สำคัญที่สุดต่อการเรียนรู้เนี่ยครับผมเลยจะเป็นการที่เรายอมรับก่อนว่าเราไม่รู้ครับผม เพราะลองนึกในมุมกลับกันนะครับผมคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้ตัดสินเราหรอกครับผมเพราะถ้าสมมติเราอยู่ในห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งและมีคนคนหนึ่งเนี่ยถามคำถามที่ basic อาจารย์มากๆเลยครับเราก็คงไม่ไปนั่งตัดสินเขาหรอกว่าเอ้ยคำถามแค่นี้ถามทำไมวะมันโง่จะตายอะไรแบบนี้ครับเราก็คงไม่ไปพูดอย่างนั้นใส่เขาหรือว่าไปคิดแบบนั้นนะครับเพราะเราก็เข้าใจว่าเนื้อหาที่เรียนไปทั้งหมดเนี่ยถึงแม้เรารู้สึกว่าง่าย แต่มันอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนนะผมและผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มานั่งเพ่งเล็งหรือจับผิดว่าเรารู้ไม่รู้เราโง่หรือไม่ได้โง่อะไรแบบนี้ครับผมมันอาจจะเป็นแค่ความคิดในตัวเราก็ได้ครับผมดังนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วโฟกัสกับตัวเองครับผมโฟกัสว่าเวลาเราไม่รู้จริงๆเนี่ยไม่ต้องอายผมที่ยอมรับว่าเราไม่รู้ยกมือถามคำถามไปเลยครับผมและบางครั้งเนี่ยการที่เรายอมรับว่าเราไม่รู้เนี่ยอาจจะทำให้เราสามารถเรียนรู้เนื้อหาต่างๆได้รวดเร็วกว่าคนอื่นๆอีกนะครับนิสัยข้อที่ 6 ที่เราควรเลิกทำก็คือการดูถูกตัวเองครับผมเพราะหลายคนเนี่ยผมชอบนำความผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาตัดสินว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ในปัจจุบันครับยกตัวอย่างเห็นภาพเนี่ยคือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งตอนมัธยมครับและเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเรียนเลขไม่เก่งตอนม.ต้นเขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนเลข แล้วพอถึงม.ปลายนะครับเขาก็ไม่ได้พยายามเรียนเลขเลยครับผมทุกครั้งที่มีสอบเลขเนี่ยเขาเลยรู้ว่าตัวเขาเนี่ยได้คะแนนไม่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่พยายามครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้นะครับผมก็คือคนที่เรียนเก่งเนี่ยน้อยมากๆเลยครับผมเป็นคนที่เกิดมาปุ๊บแล้วเรียนเก่งได้เกรด4ทุกวิชาเลยครับคนที่เรียนเก่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนที่หมั่นทบทวนเนื้อหาทุกวัน กลับบ้านไปอ่านหนังสือ ซ้อมทำโจทย์ แล้วก็หมั่นฝึกทำโจทย์ต่างๆ แก้ไขปัญหาต่างๆ และนำความรู้ที่เรียนในห้องเนี่ยลองไปแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันบ่อยๆครับผมเขาเลยจะสามารถเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดได้มากกว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นครับ อันนั้นแหละครับผมคือคนที่เรียนเก่ง และดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าไม่ว่าคุณจะเรียนเก่งหรือเรียนไม่เก่งมายังไง ถ้าหากคุณพยายามเรียนลองทำความเข้าใจเนื้อหาจริงๆนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าคุณพยายามมากพอคุณก็เป็นคนที่เรียนเก่งได้ครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ดังนั้นเนี่ยครับผมอย่าดูถูกตัวเองเลยเพราะว่าความคิดของเราเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อความเป็นจริงได้ครับผมอย่างเพื่อนของผมเนี่ยตอนม.ต้นไม่เก่งเลข คิดว่าตัวเองไม่เก่งเลขปุ๊บนะครับก็ไม่พยายามเรียนเลยครับผมม.ปลายมาปุ๊บก็เลยทำโจทย์อะไรไม่ได้เลยทำเลขไม่ค่อยได้คะแนนก็ไม่ดี แต่ลองนึกในมุมกลับกันดูครับผมว่า ถ้าสมมติเพื่อนของผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ สมมติตอนม.ต้นได้คะแนนไม่ดีปุ๊บ ต่อให้สอบตกเลยก็ได้ครับผม แต่ปี 2 ปีก่อนขึ้นม.ปลายเนี่ยเขาเอาเวลาไปฝึกทำโจทย์เลข ไปฝึกฝนวิชาตัวเอง เพราะเขาเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเขาขยันเขาก็ทำได้ครับ พอถึงช่วงเวลาม.ปลายปุ๊บเนี่ยครับเขาก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คะแนนเลขเขาจะไม่ดี เพราะว่าเขาใช้เวลา 1-2 ปีเนี่ยในการฝึกโจทย์เลข ซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ฝึกโจทย์เลขด้วยซ้ำครับ พอเรียนจริงเนี่ยเขาก็เลยจะทำได้มากคนทั่วไปครับ แค่ปรับ mindset นิดเดียวแล้วก็เลิกดูถูกตัวเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามีความแตกต่างขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยผมเวลาที่เราไม่รู้อะไร ยอมรับครับผมว่าเราไม่รู้ แต่อย่าไปยอมแพ้กับการเรียนครับผม และครั้งต่อไปที่เราทำข้อสอบ หรือว่าครั้งต่อไปที่เราเรียนรู้และเจอเนื้อหาที่เราไม่เข้าใจและอยากยอมแพ้นะครับผม อย่างน้อยเนี่ยผมอย่าบอกตัวเองว่าเราไม่รู้เลยจะไม่เรียน บอกว่าเรายังไม่รู้ครับผม เราเลยอยากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราพยายามเรียนผมเชื่อว่าทุกคนนะครับผมเป็นคนที่เรียนเก่งได้จริงๆนะฮะ และนิสัยข้อที่ 7 ก็คือการละเลยเวลานอนครับ คือหลายคนอาจจะไม่ทราบผมแต่ว่าการนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อความจำมากๆเลยนะครับ เพราะหลายครั้งผมเวลาให้เราอ่านหนังสือเสร็จหรือว่าจำเนื้อหาเยอะๆเนี่ยความจำทุกอย่างและข้อมูลทุกอย่างจะถูกจัดเก็บในสมองของเราในส่วนหนึ่งที่มีชื่อว่า hippocampus ครับผม และเวลาที่เรานอนเนี่ยจะแบ่งการนอนเป็น 3 ระยะด้วยกัน deep sleep light sleep แล้วก็ REM sleep ครับผม deep sleep เนี่ยจะเป็นสิ่งที่มาช่วงแรกๆ ก็จะเป็นช่วงที่เรานำข้อมูลจาก hippocampus นะครับผมไปเก็บในสมองของเราในส่วนอื่นๆให้เป็นความจำระยะยาว ส่วนต่อมาจะเป็น light sleep ครับผม ซึ่ง light sleep เนี่ยจะเป็นส่วนที่ร่างกายของเราเนี่ยเคลียร์ hippocampus ครับผม ความจำทุกอย่างเนี่ยถูกจัดเก็บในความจำระยะยาวไปแล้วใช่ไหมฮะ แต่ความจำอันอื่นที่มันไม่ได้จำเป็นพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นที่เราไม่จำเป็นต้องจำนะฮะ ก็จะถูกเคลียร์ออกไป hippocampus ของเราเนี่ยเลยจะมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับการติวหนังสือในวันถัดไป ในวันถัดไปให้เราตื่นมาปุ๊บเนี่ยก็เลยจะสามารถจำเนื้อหาได้มากขึ้นครับ ในส่วน REM sleep นะครับผมก็จะเป็นส่วนที่สมองของเราเนี่ยทำความเข้าใจเนื้อหาทุกอย่าง เป็นส่วนที่สิ่งที่เรียกว่า bidirectional interlinking เกิดขึ้นครับผม ก็คือการที่เรานำเนื้อหาทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่เราจำมาในวันนั้นนะครับมาเชื่อมโยงแล้วก็ทำความเข้าใจครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่คนไหนนอนดึก deep sleep ของเราก็ลดลงครับผม ความจำทุกอย่างเราจำมาในวันนั้นเนี่ยก็จะถูกปรับเป็นความจำระยะยาวน้อยลงครับผม แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าสมมติเรานอนเร็วหรือว่านอนตามเวลาปกติ แต่เรานอนไม่พอครับผม อาจจะเพราะว่าเรารู้สึกไม่ดีกระสับกระส่าย หรือว่ามีอะไรสักอย่างมาปลุกให้เราตื่นก่อนเวลานะครับ light sleep ของเราจะลดลงครับผม และสิ่งที่ส่งผลต่อมาคือ เราอาจจะตื่นมาแล้วรู้สึกเบลอครับผมปวดหัว เพราะว่าตัว hippocampus ของเราเนี่ยไม่ได้ถูกเคลียร์ครับผม วันต่อมาให้เราจะอ่านหนังสือเนี่ยเลยอาจจะจำเนื้อหาได้ไม่เยอะเท่าวันที่ hippocampus ของเราเนี่ยถูกจัดการเรียบร้อยด้วย light sleep ครับผม แต่ทั้งนี้ครับผมถ้าเราอดหลับอดนอนหรือว่าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะครับ อีกผลหนึ่งที่จะตามมาเนี่ยก็คือเราไม่สามารถทำความเข้าใจเนื้อหาที่เราอ่านได้มากขนาดนั้นครับผมเพราะเราขาด REM sleep ไปครับผมดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะอ่านหนังสือให้เก่ง อย่าละเลยเวลานอนนะครับผมเพราะว่าการนอนเนี่ยมีความสำคัญต่อความสามารถในการจำของเรามากๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเพื่อนคนไหนถูกใจคลิปวิดีโอคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับผมเองเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่ใส่ใจเรื่องการเรียนมากเลยครับและหลายครั้งเวลาที่เจอใครที่มีปัญหาเรื่องการเรียนนะครับผมก็เลยมักจะอยากทำคลิปออกมาแนวนี้เนี่ยเพื่อช่วยแนะนำเขาเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เข้าใจว่าปัญหาเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนและหลายคนอยากจะแก้มันมากขนาดไหนครับแต่ถ้าเพื่อนแก้ทั้ง7นิสัยนี้ได้นะครับผมรับรองได้เลยว่าคุณจะเป็นคนที่เรียนเก่งได้เลยครับไม่ช้าก็เร็วครับผมและท่านเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากเรียนรู้เทคนิคการเรียนหนังสือที่มีประสิทธิภาพผมอาจจะลองดูคลิปนี้เป็น The Loci Method ก็ได้ครับผมเพราะอันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมชอบใช้เวลาอ่านหนังสือครับหรือว่าสำหรับคนไหนที่อยากได้วิธีที่มันจริงจังกว่านั้นหน่อยเนี่ยอาจจะดูคลิปนี้ก็ได้ครับผมอันนี้เป็นคลิป The Encoding Method ครับผมซึ่งก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีต่อหลายๆคนครับและถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกับผมหรือว่ามีเรื่องอยากจะเม้าท์มอยอะไรเนี่ยสามารถทักมาได้ใน Line Official นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็เป็นคนตอบแชททุกแชทเลยถ้าอยากคุยอะไรก็สามารถทักมาในนั้นได้เลยครับทั้งนี้เนี่ยผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมผมจะลงคลิปทุกวันพุธตอน 5 โมงเย็นนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ